เรื่องราวนี้ก็ถูกตีแผ่โดยมวยไทยไฮโซครับหรือว่าพี่แจ๊สธรรมราชหนึ่งในทีมงานของกลุ่มพลังใหม่นะครับที่อยู่ด้วยกันมานานหลายปีแล้วคือพี่แจ๊สเองก็ไปเป็นนักข่าวไปช่วยในเรื่องของการตลาดต่างๆนานานะครับการช่วยดูแลเพจ แล้วก็ออกมาเปิดเผยครับบอกว่า เดือนละล้านครับ เสี่ยสมหมายบอสใหญ่กลุ่มพลังใหม่เปิดอกถึงรายการมวยไทยพันธมิตรทุกวันจันทร์ที่ดอนเมืองเนี่ยที่ผ่านมา ตนเองพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่ยิ่งจัดคนดูยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆทำให้ตอนนี้ประสบปัญหาขาดทุนหนักมากนัดละ 200,000 ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายต่างๆถ้ารวมค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยก็ตกเดือนอย่างน้อยขั้นต่ำ1ล้านบาทดังนั้นในอนาคตเดือนเมษายนนี้อาจจะงดจัดและหยุดถ่ายทอดสดสักระยะหนึ่งก่อนเพื่อมาปรับทับกันใหม่ว่าจะต้องเดินต่อไปกันอย่างไรตอนนี้กำลังคิดอยู่แต่เดือนเมษายนนี้อาจจะงดก่อนตลอดทั้งเดือนในของวันจันทร์แต่วันพุธที่ราชดำเนินยังจัดเหมือนเดิมถ่ายทอดสดเหมือนเดิม โอเคนะครับ หลายคนนะครับก็น่าจะพอเข้าใจกันบ้างแหละหรือว่าคนที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะลองพูดให้ฟังนะครับล่าสุดเองก็พี่เดียเกียรติเพชรก็มาเปิดใจเหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกในการจัดมวยเนี่ยคือได้กำไรอยู่เวทีเดียวเลยสำหรับโปรโมเตอร์บ้านเรานะครับ ได้กำไรแค่เวทีมวยราชดำเนินเท่านั้นและตัวแปรของกำไรนั้นจะอยู่ที่ต่างชาติเสียเป็นส่วนใหญ่ แม้ว่าจะหักลบกบหนี้แล้วจัดที่ราชดำเนินนะครับน้อยที่จะขาดทุนแต่กำไรมันไม่ได้เยอะตลอดกำไรแต่เยอะเฉพาะช่วงที่เป็นหน้าซีซั่นท่องเที่ยวของต่างชาติเท่านั้น นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วครับเอาละครับแฟนมวยน่าจะเข้าใจนะครับว่าบางทีเฮ้ยเห็นมีสปอนเซอร์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับโปรเองก็มาเปิดใจว่าสปอนเซอร์จริงๆอ่ะมันเป็นสปอนเซอร์ที่ได้มาอาจจะไม่เยอะมากแล้วก็พอหักลบกบคู่มวยแล้วหักค่าเช่าสนามแล้วมันก็ไม่พอจ่ายสมมุติว่าสปอนเซอร์1ป้ายเนี่ยก็อาจจะได้มวย1คู่แนวๆนี้นะครับสมมติว่าเขาสปอนเซอร์มาแมตช์ละ 5,000 บาทหรือแมตช์ละ 10,000 บาทอย่างเงี้ยครับในการโปรโมทเนาะสมมุติว่ามีสปอนเซอร์10 เจ้า ก็จะได้มวยประมาณสัก5คู่สมมติว่าเราจ่ายค่าตัวนักมวยกันคนละหมื่นเนาะ แล้วทีนี้มีนักมวย10คู่มันก็20คน ตรงนี้ก็เป็นการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไปเต็มๆแล้วครับเอาสปอนเซอร์เนี่ยไปจ่ายค่าตัวนักมวยแล้วก็โปรโมเตอร์ก็ต้องมาควักกระเป๋าจ่ายค่าสนามมวย ซึ่งจริงๆเขาก็ออกลูกแง่ลูกงอนอยากจะเลิกจัดเวทีตรงนี้มานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายก็ง้อกันไปง้อกันมาก็กลับมาจัดอยู่ดี มีช่วงหนึ่งนะที่บอกว่าจะเลิกจัดที่กองทัพอากาศ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ไปง้อกันยังไงครับก็กลับมาจัดกันเหมือนเดิม ซึ่งหลายคนน่าจะเข้าใจได้ว่าการที่ผู้ชมน้อยก็มีเหตุมีผลทำให้ มวยนั้นไม่สามารถไปต่อได้ แล้วก็หลายคนบอกค่าตัวจะขึ้นเท่านั้นค่าตัวจะขึ้นเท่านี้ก็ลองคิดดูครับสมมุติว่ามีสปอนเซอร์อยู่10เจ้าเจ้าละ 10,000 บาทต่อรายการ นั่นก็เท่ากับว่าเขาจะมีเงินจัดที่ 100,000 บาทและ 100,000 บาทครับหากมาจัดนักมวยที่ค่าตัว 5,000 บาทอะไรเงี้ยบางทีนักมวยก็ออกมาโอดครวญกันเหมือนกันว่า ให้ผมชก1เดือนเนี่ยผมได้ชก1ไฟแต่ผมได้เงินแค่ 5,000 หักค่าโน่นค่านั่นค่านี่ มันก็หมดไปแล้วครับ 5,000 บาทไม่ว่าจะเป็นบางคนมาจากที่ไกลๆเป็นค่าเดินทางไปแล้ว 2,000 ค่าที่พักไปแล้ว 1,000 ค่าน้ำมันค่าอะไรก็ว่าไปสุดท้ายเหลือถึงตัวนักมวยแค่ 1,000 2,000 มันก็คงไม่คุ้มเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ค่าตัวนักมวยยืนพื้นส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก 7,000 ถึง 10,000 บาทนี่คือมวยระดับเริ่มต้นขนาด 10,000 บาทยังไม่พอเลยและทีนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันโอ้ยทำไมค่าตัวน้อยจังเลยอยากให้ขึ้นค่าตัวจังเลยพอเรามามองในมุมนี้ครับ ก็ใช้คำว่าอาจจะเห็นใจกันได้อันนี้ผมตีค่าตัวไปที่1ผมตีค่าสปอนเซอร์ไปที่ป้ายละ 10,000 เลยนะครับซึ่งความจริงได้ยินว่ามาว่าถูกกว่านั้นอาจจะถูกกว่านั้นนะครับ 10,000 นี่ก็คือ 10,000 ต่อแมตช์แล้วครับไม่ได้เป็น 10,000 ต่อเดือนหรอกนะแต่ 10,000 ต่อเดือนก็น้อยเกินไปซึ่งตรงนี้ก็ต้องเห็นใจสปอนเซอร์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากเราเทียบจากยอดวิวการโปรโมทการเข้าชมแล้วอย่างไลฟ์สดแต่ละทีของกลุ่มพลังใหม่ในศึกมวยไทยพันธมิตรคนดูอยู่แค่หลักพันเท่านั้น เงินหมื่นแลก วิวหลักพัน มันก็เอาตรงๆ สู้ไปยิง ad YouTube ไม่ได้เรายิง ad YouTube 1,000 บาทเนี่ยคนดูเยอะกว่าที่จะมาเสียค่าสปอนเซอร์ให้ศึกมวยไทยอีกนะครับ ถ้าเราต้องการความเข้าถึงต้องการคนเข้าถึง เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นสิ่งที่ออกมาเปิดใจและก็น่าจะทำให้แฟนมวยพอเข้าใจกันได้บ้างในคลิปนี้ เราก็เป็นช่อง YouTube นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะเข้าใจเรื่องของยอดวิวแล้วก็เรื่องของรายได้ต่างๆนานาดี คือก็เป็นการเปิดใจครับ ของเสี่ยสมหมายเปิดก่อนแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมจากโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรเปิดเผยนะครับทุกเวทีที่จัดอยู่ตอนนี้ขาดทุนหมดยกเว้นราชดำเนินครับ ในขณะที่ช่อง7ครับแต่ช่อง7ผมว่าก็คงไม่ขาดทุนหรอก ผมดูว่าสปอนเซอร์ปูนเสือของช่อง7เนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ แล้วก็ถ้าขาดทุนคงไม่ให้คนเข้าไปดูฟรีเนาะ แต่ว่าราชดำเนินครับ ผมว่าทุกคนน่าจะพอรู้ดีว่าค่าตั๋วต่างชาตินั้นเป็นอย่างไรแล้วก็สมมุติว่าถ้าหากต่างชาติเข้าไปหลักพันคนต่อวัน ยังไงก็ไม่ขาดทุน อาจจะได้กำไรน้อยแต่ก็ยังถือว่าเป็นกำไรครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เปิดใจกันจากวงการมวยกลุ่มพลังใหม่เปิดก่อนนะครับอยากให้ทาง เซียนมวยหรืออะไรต่างๆนานาหรือว่าจะให้คนที่ทำมวยมาชกเนี่ยเห็นใจกันบ้าง ไม่ใช่โอดแต่จะมาบอกว่า ขึ้นค่าตัวอย่างเดียวนะครับก่อนหน้านี้เราก็เคยพูดถึงเรื่องของฝั่ง เซียนมวยหรือว่าทีมทำมวยมาแล้วว่าได้ค่าตัวน้อยอยากจะได้ค่าตัวเยอะ แต่พอมาฝั่งโปรโมเตอร์บ้างนะครับก็ต้องเข้าใจเพราะว่าย้ำอีกทีกำไรตอนนี้สำหรับมวยบ้านเราหรือว่าโปรโมเตอร์บ้านเราอยู่ที่ เวทีมวยราชดำเนินเพียงที่เดียวเท่านั้นครับเพราะว่าหาสปอนเซอร์กันไม่ได้จริงๆและคนที่เข้าไปดูอย่างอ้อมน้อยก็มีแค่เซียนมวยเข้าไปดูคนที่เข้าไปดูรังสิต ตีไป 95% ก็มีแต่เซียนมวยซึ่งเซียนมวยมีกี่คนครับเซียนมวยที่เข้าไปดูในเวทีจริงๆแล้วอยู่ที่หลักร้อยคนเท่านั้นครับ100ถึง200คนไม่เกินนี้ครับ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับถือว่าเป็นการเปิดใจแล้วก็เป็นข่าวอัปเดตครับจากมวยไทยไฮโซ by แจ๊สธรรมราชแจ๊สประสิทธิ์แล้วก็เป็นมุมมองของทางพี่เดียเกียรติเพชรและก็เสี่ยสมหมายสกุลเมตตาครับแล้วก็ขอพูดเสริมแล้วกันครับในเรื่องของความคิดเห็นแฟนหมัดมวยเขาบอกเราก็ถามว่า แล้วเราจะแก้ไขหรือเราจะช่วยโปรโมเตอร์กันอย่างไร นะครับตรงนี้ปัญหาคือเราจะช่วยโปรโมเตอร์กันอย่างไร ส่วนตัวนะครับผมไปเห็นค่าตัวของเกียนดาวนักชกเกรดระดับล่างๆนะครับที่ต่อยมวยออกทีวีนะซึ่งไปชกที่พัทยามังล่าสุดเกียนดาวทีมคานค่ายมวยจอเมืองศรีเขาแบ่งค่าตัวกันนะครับต่อยไม่รู้ว่าออกทีวีหรือเปล่าแต่ต่อยรายการแม็กอะ ได้ค่าตัว 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับซึ่งมันก็น้อยแหละอาจจะไม่เทียบเท่าพวกราชดำเนินนะแต่นั่นก็ถือว่าเป็นมวย อีกแบบนึงแล้วกันเพราะว่าค่าตัวประมาณมวยภูธรเลยนะครับ ค่าตัว 4,000 บาท โอเคแต่ว่าการแก้ไขปัญหาแฟนมวยหลายคนก็อาจจะมองไปในหลายทิศทางครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สมัยนี้มันเป็นสมัยใหม่แล้วนะบางคนก็ดูถ่ายทอดสด ลุมพินีราชดำเนินก็คนยังดูเยอะอยู่แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าลุมพินีตอนนี้มวยค่ำมันมีแค่รายการของรายการวันลุมพินีที่โด่งดังอยู่แล้วก็จัดได้เวลา prime time ก็คือเวลาวันศุกร์นะครับ พอเป็นมวยวันศุกร์เนี่ยคนก็เยอะแล้วก็เป็นรายการใหญ่ระดับโลกไง คนก็เยอะ ขนาดรายการ ONE นะครับ ONE ยังบอกว่าตัวเองขาดทุนเลยงบส่งงบดุลแต่ละปี ONE ยังขาดทุนเลยนะครับ นับภาษาอะไรกับทางกลุ่มพลังใหม่นะที่จะไม่ขาดทุนแต่เข้าใจแหละ บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าการตัดสินบ้างแหละ เป็นเพราะพื้นที่บ้างแหละเพราะว่าคนดูมวยส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็คนส่วนใหญ่ไม่อยากจะเข้าไปเพราะปัญหาเรื่องการตัดสิน บางคนบอกตัดสินไม่ดีเข้าไปก็เท่านั้นนะครับบางคนบอกว่าตัดสินดีก็มีคนเข้าเวทีแน่นอนแต่จริงๆมันเป็นเรื่องของยุคสมัย ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของยุคสมัยครับเราอาจจะต้องรอให้หรือว่าเราต้องอัปเกรดให้การตัดสินมันดีขึ้นหรือว่าให้คนเข้ามาสนใจมากขึ้นเพิ่มกำลังคนรุ่นใหม่เข้ามาดูมวยได้เยอะขึ้นเพราะว่าคนที่ดูมวยรุ่นเก่าก็เริ่มจะหายไปแล้วเหมือนกันการเพิ่มแฟนคลับนั่นจึงเป็นสิ่งที่อาจจะสำคัญก็ได้ แต่พอมวยไม่ได้สร้างแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆไม่ได้สร้างศรัทธาใหม่ๆคนหน้าใหม่ก็ไม่อยากจะเข้าเพราะเขาไม่ได้ชอบอะไรที่เป็นสิ่งเดิมๆอย่างเช่นบางคนอาจจะไม่ได้ชอบที่เห็นเซียนมวยร้องตะโกนเชียร์มวยอย่างนั้นอย่างนี้นะมันเป็นเรื่องของกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นเราบางทีก็อาจจะต้องทำใจยอมรับเรื่องนี้ไปครับเพราะว่าเราไม่ยอมปรับเปลี่ยนกันเอง